ทุกๆคืนหลังจากทุกคืนตรงเนี้ย มันจะมีเหตุการณ์เดียวซ้ำเกิดกันประมาณสักเกือบเป็นอาทิตย์อะติดต่อกันตลอด คือมันจะมีเสียงเหมือนกับว่าเสียง เคาะ
หน้าต่าง
หน้าต่างตอนแรกอะ
ถ้ายังอยู่แถวนี้ก็มานั่งตรงนี้เด้อฟุกเอ้ย
ปกติเขาต้องเคาะเรียกด้วยไม่ใช่เหรอเคาะเหมือนเคาะ
เพราะนี่นะ
ไม่เคาะ
จำได้ว่าก่อนที่เขาจะเผาศพแล้วเขาจะเข็นโลงศพอ้อมเมน
อืม
พวกเราก็เหมือนต่อแถวเข็นศพมันนี่แหละที่จับสายสิญจน์กันเนี่ยที่เนี่ย ในเข็นฟุกอ่ะอยู่นอกแถว ไม่สามารถเข้ามาในบริเวณพื้นปูนเมนได้
อ๋อ
เห็นมัน วันครบรอบ3 ปี
3 ปี
ที่ฟุก
อ่า
ได้ อยู่
อยู่แก๊งกลัวผี
แก๊งกลัวผีแล้วก็อย่างที่ทราบกันดีคือฟุก
อืม
จากพวกเราไปแล้ว
จากไปแล้ว
ด้วยโรค
โรค หัวใจล้มเหลวเฉียบพลันโรคประจำตัวของเขาอะครับ เกี่ยวกับพวก
อย่างว่านะแบบ
เขาเรียกอะไรล่ะ
หัวใจนั่นแหละ
เออโรคหัวใจอ่ะ
อย่างว่านะมันไปแบบไม่ทรมานเนาะเหมือนวูบไปเลย
ใช่ ไปกระทันหัน
อืม
ที่เนี่ยคือพวกเรานะคิดถึง
อืม
ก็เลยอยากทำคลิปเนี่ยออกมาว่าเพื่อระลึกถึงฟุกเนาะเราก็อยากจะเชิญมันมา
ใช่
อยู่ตรงนี้
อ่า
โดยการอัญเชิญวิญญาณมาแล้วกัน
เราก็มานั่งคุยกันเนาะวันนี้
อืม
ว่าใช่แล้วหลังจากนั้นเราจะเล่าให้ฟังว่าเราเจอเหตุการณ์อะไรบ้างเกี่ยวกับฟุก
อืม
แต่วันนี้เราอาจจะไม่มีการที่แบบจะมาท้าหรือมาลองดีกับน้องใน
ไม่ท้า
เราแค่จะเชิญน้องมาร่วม
เชิญน้องมาร่วม
เชิญน้องมาร่วมด้วยเพราะว่า
กับเราเฉย
ใช่
หลังจากเชิญแล้วจะเล่าให้ฟังว่าทำไมถึงเชิญมันมา
ๆอืม
เราก็จะ คุยกันสัพเพเหระไปเนาะเผื่อ จะเห็น น้องไหมหรือเปล่าอะไรเงี้ย
คือเราไม่รู้นะเราจะได้เห็นไหมแต่เราแค่จะลองเรียกน้องมา
ใช่
อืม
ลองนะทำพิธีเลยไหม
ลองเลยไหม
เอาเลยอ่ะโอเค
วันนี้บรรยากาศแม่งโคตรได้บรรยากาศโคตรหนาวอ่ะ
หนาวจริงๆ
เออลมก็แรง
อันนี้ไม่ต้องปักธูปกับหัวนะให้ปักแบบ
มาเชิญมันมา
อันนี้เฉพาะเรา
เอาทำไม
เพราะเราไม่ใช่ลบหลู่
ใช่เราไม่ได้ลบหลู่
เราไม่ใช่ลบหลู่ฉะนั้นเราเป็นการเรียกแบบดีๆ ซึ่ง ถ้าวิญญาณน้องฟุกอยู่ จะได้ยินไหมเราไม่รู้นะ
อืม
เพราะเรารอบนี้เราไม่ได้ท้าทาย
เพราะที่เราทำคลิปเนี่ย มันจะมีพวกแฟนคลับพวก FC เนี่ย มักจะส่งข้อความมาหาทางเพจสม่ำเสมอเลยว่า ฟุกไปไหนบ้างฟุกเป็นอะไรตายบ้าง
อืม
บางคนรู้ก็ไม่ถามบางคนไม่รู้เขามักจะถามหาฟุกเป็นประจำ เริ่มเชิญแล้วเนาะ
เออ อืม
เฮ้ย
อืม
ไม่ใช่
ไม่ใช่ปักตรงตรง
ดูถ้ายังอยู่แถวนี้ก็มานั่งตรงนี้เด้อฟุกเอ้ย
ปกติเขาต้องเคาะเรียกด้วยไม่ใช่เหรอเคาะเหมือนเคาะ
ขอนี่นะ
ไม่เคาะเคาะเก้าอี้เคาะที่นั่งไม่เอามือเคาะ
ขอที่นั่งนี่
บอกมาเด้อโฟกมานะ
มา
ถ้ายังอยู่ก็มา
เราลอง
อืม
เชิญฟุกดูละ
อันนี้เดี๋ยวพูดในหนึ่งสาเหตุหนึ่งที่ว่าทำไมถึงต้องมานั่งตรงนี้เพราะว่าฟุกอ่ะ สนิทกับบ้านหลังนี้มาก
ใช่
แล้ว
ใช่
มันชอบมานั่งเล่นตรงเนี้ย
มันมาบ้านหลังนี้ประจำใช่แล้วชอบนั้นแล้วฟุกชอบนั่งเล่นตรงนี้ประจำ มาบ่อยเราถึง มาทำพิธีตรงนี้
ใช่
เผื่อว่าน้องได้ยินหรือเวลาน้องยังอยู่
ปกติบ้านหลังนี้คือ
เหมือนบ้านหลัง
คน
บ้านหลังที่สอง
ที่สองของมันเลยแหละ
ใช่ใช่
ใช่บ้านหลังที่สองของมันเลยแหละ
พอเราพวกเราเลิกงานหรือว่าเลิกจากกิจกรรมอะไรเราก็ชอบมารวมตัวกันที่นี่แทบจะทุกเย็น
อืม
ถูกต้อง
ใช่ใช่ใช่
ทีเนี้ยคนที่นอนห้องเนี่ยก็คือเจอไอ้ฟุกก่อนเลย
อืม
คือพี่ช้างเขาเห็นไอ้ฟุกจะมานั่งตรงมอไซค์มาก่อน
อ๋อ ใช่ชอบมาจอดอยู่เนี่ย
ใช่ชอบจอดมอไซค์ตรงเนี้ย
อืม
เขาจะเปิดประตูออกมาตอน ที่เขาเล่าให้ฟังรู้สึกจะประมาณตีหนึ่งตีสองอ่ะ เขาคิดว่าใครมานั่งวะ เห็นเป็นตัวดำๆแต่เขาจำรูปร่างเขาโครงไม่ได้คือฟุกมันจะตัวผอม
ผอมสูง
ผอมสูง
ไม่เราต้องเรียกว่าเหตุการณ์เนี่ยมันเป็นเหตุการณ์ที่หลังจากที่วันเราไปเผา ทำพิธีเสร็จแล้วเนี่ยเพียงแค่
เออ
ไม่กี่วันวะ
อาทิตย์นึงนะ
สมาอาทิตย์หนึ่งเนาะประมาณช่วงอาทิตย์หนึ่งอ่ะ
ก็จะเห็นเขาเห็นเขาก็ตกใจแล้วเขาก็มาเล่าให้กูฟังตอนเช้าว่าไอ้ฟุกมาหา
อ่า
อันนี้เหตุการณ์คนแรกที่เจอ ส่วนคนที่สองที่เจอนี่คือตัวผมเองเลย ด้วยความที่ว่าผมถ่ายคลิปผีดึก กลับไปนอนบ้านผมจะนอนหน้าทีวีตรงหน้าประตูบ้านเลย ผมจะนอนที่หมาก็จะเห่าแบบ เขาเรียกเห่าไม่หยุดอะ
เออ
เห่าตลอดเวลาเลย ไอ้แล้วก็เปิดไฟดูเลยมันเห่าอะไรวะเราก็กลัวเป็นพวกโจรพวกอะไรอย่างงี้เนาะ อ่ะก็ไม่มีพอปิดไฟปุ๊บเห็นแบบเดียวกับที่ช่างเลยว่า เป็นเงาดำๆเดินผ่านหน้าบ้าน เป็นเงาดำๆรูปร่างลักษณะเนี่ยคือฟุกชัดๆเลยผอ
คือพวกก็เป็นคนสนาผอม
อืม
มสูง
ผอมสูง
เดินไปเนี่ยถามว่ากลัวไหมตอนนั้นไม่กลัวนะดีใจนะที่ว่าเฮ้ยน้องมาหา ถามว่ากลัวไหมไม่กลัวแต่นอนไม่หลับจะเป็นไร
อืม
<laughs>
เปิดไฟนอนน่ะ
เออ
มันตื่นเต้นมัน แปลกๆอ่ะอันนี้
ถ้าเป็นคนอื่นก็อาจจะกลัวเนาะอันนี้คน
มัน
เพื่อนกันมันเป็นพี่น้องกันเอง
มันเป็นพี่น้องมันเป็นเหมือนน้องคนหนึ่งของเรามากกว่าผูกพันมา
มันผูกพันกันไง
ใช่
นาน คือพี่แอดเนี่ยรู้จักฟุกมันตั้งแต่ตอนมันยังตัวยังเล็กยังน้อยอยู่เลย
ตัวน้อยๆเลยแหละ
ก็ผูกพันกันเนาะเขาก็
ใช่
ใช่
มาหายดีไม่ได้แบบ เออ
อย่างมึงมันไปหาไหมเคยเจอไหม
กูไม่เคยเจอนะ เพราะว่ากูก็มาเจอมันแค่มาเจอครับเนี่ยมาที่เรารวมตัวกันเนี่ยอย่างบางทีมันก็แวะมาเล่นบ้านกูมั่งนิดๆหน่อยๆมันก็
อืม
มันไม่ได้ผูกพันเท่ามึงอะเพราะว่ามึงเป็นแบบญาติกันด้วยอะ
เหตุการณ์ที่สามที่ผมเจอเนี่ยไม่ได้เจอเป็นตัวเป็นตนนะ เจอในความฝัน จำได้ว่าก่อนที่เขาจะเผาศพแล้วเขาจะเข็นโลงศพอ้อมเมรุ
อืม
พวกเราก็เหมือนต่อแถวเข็นศพมันนี่แหละที่จับสายสิญจน์กันเนี่ยที่เนี่ย ในเห็นฟุกอ่ะอยู่นอกแถว ไม่สามารถเข้ามาในบริเวณพื้นปูนเมนได้อะ
อ๋อ
เห็นมันนั่งร้องไห้
ก็บอกว่ามันเหมือนที่มันเล่าให้ฟังนะมันเหมือนอยู่บริเวณเขาเรียกว่าปกติมันจะมีขอบปูน
ก็นั่นเนี่ยในพื้นปูนนี่แหละ
พื้นปูนไม่ขอบปูนของบริเวณวัดตรงบริเวณเมนรอบเมนอยู่แล้ว
เหมือนเข้ามาไม่ได้แล้วมันร้องไห้ตอนนั้นอ่ะ ร้องแบบสะอึกสะอื้นเลยแล้วก็
เออแล้วมึงทำไปต่อทีนี้
ในความฝันก็เหมือนจะยื่นเงินให้มันหรืออะไรสักอย่างนะถ้าจำไม่ผิดนะ
มันก็หลายปีอะเนาะ
มันก็ อย่างว่ามัน คงเข้ามาไม่ได้จริงๆในบริเวณนั้นมั้งในความคิดกูนะ
เออ
แห่อ้อมเมนไปจนครบเอาศพขึ้นเอาโลงขึ้นตั้งปั๊บ ก็ยังเห็นตัวมันอยู่แบบนั่งร้องไห้อยู่อย่างเงี้ยเราก็ สะดุ้งตื่นมาแบบเหงื่อแตกเลยคืนนั้นแบบ หรือมันต้องการมาบอกมาลาสั่งลาเราไม่ได้นี่หรือไง ในความคิดกูนะตอนนั้น
อืม อืม
คือเท่าที่มึงเล่าไปกูรู้สึกเหมือนเหตุการณ์มันอะมันเหมือนย้อนไปเหตุการณ์วันเดียวกันแต่มันเป็นฝันของมึงนึกออกไหม
อ่า
แต่มันเป็นเหตุการณ์ที่ย้อนเหมือนกับว่า วันนั้นเลยอะ
เหมือนว่ามันมาให้เรารู้หรือเปล่าวันที่พวกพี่อยู่
ไม่เรารู้ เหมือนให้เรารู้
ผมก็ยังอยู่เห็นพวกพี่นะ
แต่ตอนนั้นเราไม่ได้เห็น
เออ
เรามารู้สึกแค่รู้สึกว่าเหมือนเหตุการณ์มันย้อนเป็นในฝันเหตุการณ์ของมึงนะที่มึงเล่าให้กูฟังอ่ะ
ขนลุกจริงๆเลย
พอที่มาเล่าจนรู้สึกเลยว่าเฮ้ย หรือว่าวันนั้นไอ้ฟุกจะอยู่จริงๆ
อยากให้เรารับรู้หรือเปล่าผมก็อยู่นะอะไรเงี้ย
แต่บอกว่าวันนั้นไอ้ฟุกร้องไห้
ใช่
แสดงว่ามันถ้าเดากันเองนะ อาจจะรู้ตัวแล้ว เพราะส่วนใหญ่คนตายจะไม่รู้ตัว3
ใช่
วันใช่ไหม อาจนั้นอุ้ยอะไร
ลมลม
ลมตกใจหมดนึกว่า
อยากหมดเลย
ไอ้ฟุกมาแล้วนั่นแหละกูก็เลยคิดว่า ไอ้ฟุกอาจจะรู้ตัวมันเลยเสียใจร้องไห้ว่ามันรู้ว่าเป็นนี่คืองานมันอะไรอย่างเงี้ยนี่กูเดาเองนะ
อืม ใช่เพราะว่ามันไปแบบมันช็อกไปเลยเนาะ
ใช่มันไปกระทันหันไง
มันไปกระทันหัน
เออใช่
มันไปกระทันหันถ้ามองมุมแบบความเชื่อ ก็คิดว่าน่าจะไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่าตัวเองไปแล้ว เพราะมันอยู่ๆมันก็ฟุบหายฟุบไปเลยอะไรอย่างเงี้ย
แล้วหลังจากเหตุการณ์เนี่ย
แต่มันก็เคยแบบมันก็เคยมีอาการอย่างเงี้ยแต่มันก็ไม่เป็นไรเนาะ
ใช่
ใช่ใช่มันเคยมีแต่มันก็อยู่มันก็หายมันปกติอะไรอย่างเงี้ย
มันก็ไปอยู่โรงพยาบาลแล้วก็ เออมันก็หาย
หลังจากเหตุการณ์เนี่ยไหนพวกมึงเจอกันไม่ใช่ไหม
อ๋อที่นั่งอยู่หน้าบ้านงั้นใช่ไหม
มีของกูอะที่เจอตอนช่วงระหว่างช่วงหลังจากเผามันอะช่วงนั้นจำได้ว่าแค่
ร้องไห้
คือแค่ไม่กี่วันเองอะหลังจากที่เผามันเสร็จอะคือ กูจำได้ว่าช่วงเวลานั้นอะเหมือนกูอยากจะเจอมัน
อืม
กูจะมาทุกปกติฟุกอะมันจะอยู่หน้าบ้านตรงเนี้ยเสมอตรงเนี้ย
ใช่ใช่
อยู่นี่เสมอ แล้วกูจะชอบแบบว่าปกติมันชอบนั่งกับกูสองคนเราจะมีเป๊ปซี่นั่งกินกันอยู่อะไรอย่างเงี้ยแล้วกูก็มักจะเรียก
อ่า
เพราะช่วงที่มันเสียแหละกูจะตั้งแก้วไว้สองแก้วออกมาดึกๆเลย แล้วก็เทให้มันที่แก้วหนึ่งก็กูแก้วหนึ่ง
อืม
แล้วกูก็จะชวนมันมาฟุก มันนั่งกินกับกูเด้ออะไรอย่างเงี้ย อันนี้เหตุการณ์ที่ว่าชวนนะ
อืม
พอหลังจากที่ชวนนั้นเนี่ยก็ไม่มีอะไรก็เหมือนแค่ว่าเราก็แค่ชวนมันตามปกติคิดว่า เราอยากเห็นมันอยากเจอมันอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าช่วงหลังจากเนี้ยไปเนี่ยพอช่วงที่เข้าไปนอนอ่ะ ทุกๆคืนหลังจากทุกคืนตรงเนี้ย มันจะมีเหตุการณ์เดิมซ้ำเกิดกันประมาณสักเกือบเป็นอาทิตย์อะติดต่อกันตลอด คือมันจะมีเสียงเหมือนกับว่าเสียง เคาะ
หน้าต่าง
หน้าต่างตอนแรกอะก็คิดว่า ไอแอดอะแกล้ง เพราะตอนแรกแอดอะเวลามันจะมาดึกๆอะมันจะชอบเคาะหน้าต่าง เพราะก่อนเพราะเคยด่าด้วยแล้วว่า ถ้าใครมาแกล้งเคาะหน้าต่างตัวที่ไม่ใช่แอดเนี่ยก็จะด่าเลยนะอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่า ไม่ชอบให้แกล้งแบบนี้นึกออกไหมตอนนี้แอดคนเดียวที่ทำแต่ครั้งเนี้ยแอดมันไม่ได้มาเราก็เห็นเสียงเคาะก๊อกก๊อกก๊อกเราก็นึกว่าแอดมาก็ออกมาหน้าบ้าน แต่สรุปว่าไม่ใช่ นี่เหตุการณ์คือมันเคยเป็นเหตุการณ์อย่างเงี้ยเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆคือเคาะเคาะเคาะจนต้องถามคนอื่นว่า ใครมาแกล้งก็เคาะตอนคืน คือต้องบอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดที่เคาะเนี่ย ก่อนหน้านี้มันไม่เคยเกิดเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้น จนตอนหลังที่ฟุกเสียน่ะ มันเลยมีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นจน เขาเรียกว่าจนคิดว่าหรือจะเป็นมันวะอันนี้คือคิดไปเองนะ
อืม
แต่เคยมีวันหนึ่งที่รู้สึกว่ารู้สึกการถึงมันมา วันที่มานั่งเหมือนเดิมนี่แหละแล้วคราวนี้ก็เรียกมันเหมือนเดิมแต่วันนั้นอ่ะแค่รู้สึกว่าได้กลิ่น เหมือน เขาเรียกว่ากลิ่นธูป กลิ่นอะไรอ่ะเหมือนกลิ่นของบูชาอะไรสักอย่างอ่ะแล้วมันแบบแตะจมูกมากอ่ะ
อ่า
ตอนนั้นในหัวคิดในใจเลยว่า
ธูปกลิ่นเออส่วนใหญ่จะเป็นกลิ่นธูปอะเนาะ
ตอนนั้นในคิดหัวในใจคิดว่าเป็นฟุกแน่นอน เพราะว่าไม่คิดว่าเป็นคนอื่นเพราะเราเป็นคนเหมือนเราอยากให้มันมาเราก็บอกมันว่าเอ้ยฟุกถ้ามึงมาอยู่ตรงนี้มึงก็ปรากฏกูเห็นหน่อยกูไม่กลัวมึงหรอก
อืม
แต่ปรากฏว่าก็ไม่ได้เจอเพราะเราไม่ได้อัญเชิญแบบทำพิธีจริงจังเราเคยทำกันอะไรเงี้ย
แต่
เราก็แค่พูดเฉย
ผมคิดกูอะตอนนี้มันอาจจะไปเกิดได้แล้วมั้งเพราะว่าหลังจากเหตุการณ์แล้ว
ตั้งแต่นั้นมาก็ไม่เจอเหตุการณ์นี้เลย
ไม่เจอเลย
อืม
ประมาณสักอาทิตย์หนึ่งหรือ ของกูถ้ามาอาทิตย์หนึ่งอ่ะก็ไม่เจอเหตุการณ์แบบนี้อีกเลยไม่มีการมาเคาะ หน้าต่างก็อะไรไม่มีอีกเลย
มันก็หลายปีแล้วด้วยเนาะ กี่ปีแล้ว
ปีเดียว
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 ฟุกเพิ่งตายปีเดียวปีเดียวคือวันนี้กับวันที่ครบ
เออ
ปีกว่าๆ
รอบของฟุกอยู่กับเรามา
เออใช่ปีกว่า
ต้องบอกว่าฟุกอยู่กับเราตั้งแต่ ทำตอนแรกเลยนะใช่ไหม
ตั้งแต่คลิปแรกเลย
ถ้าใครย้อนไปดูคลิปตั้งแต่คลิปแรกเลยนะฟุกอยู่กับเรามาตั้งแต่คลิปแรกเลยนะเพียงแต่ว่าบางคลิปอาจจะไม่ได้ออกหน้ากล้องอาจจะแค่คอยช่วยถือไฟ
แต่มันไปทุกคลิป
แต่ไปทุกคลิปบางทีคลิปมันไปเราจริงๆมันอยู่ตลอด เห็นตัวอย่างนั้นนะมันอยู่ตลอดนะขนาดตอนไลฟ์สดนะตอนไลฟ์สดฟุกก็ไป
อืม
ไลฟ์สดมันก็มีเราฟุกก็ไป
ไปดีแหละไอ้ฟุกมันไม่ได้ทำเวรทำกรรมอะไรเนาะแล้วมันก็เป็น
ใช่แล้วมันน้องเป็นคนดีด้วย
เออมันเป็นคนดีมันเป็น แฟนเฟิร์นมันก็ยังไม่มีเนาะ
อืม
<laughs> เฮ้ยหาว่ามันไม่มีแฟน
เอามันก็มีคนคุยเออ
มันมีคนคุยนะ มีคนคุยนะอะไรเงี้ย ก็
คลิปนี้ก็ถือว่าเป็นคลิประลึกถึงน้องฟุกแล้วกัน
ใช่
อืม
เพราะเป็นการครบรอบอยู่กับ GankGuaPee มา3 ปี
3 ปีใช่เราก็เล่นนึกถึงว่าเราก็คิดถึงมันนะเนาะ แล้วก็เลยอยากให้มันแต่ว่าก็ถ้าฟุกได้ยินหรือฟุก จะไปเกิดแล้วก็ดีหรือว่า ยังอยู่ก็ดี
อืม
ก็ขอให้ฟุกรับรู้ไว้ว่า พวกพี่ยังคิดถึงฟุกอยู่
โอเค
ยังไม่ได้หายยังไม่ได้เลิกคิดถึงหรือลืมฟุกไป
อืม
ถ้าพูดแล้วก็น้ำตาไหล ก็เราก็คิดถึงมันจริงๆนะเนี่ย ก็นั่นแหละ ก็ถามว่าทุกวันนี้เรายังทำบุญให้มันอยู่ไหม
ทำก็ระลึกถึงมันอยู่อะ
ก็ถือว่ามันเป็นน้องคนหนึ่งอะเนาะที่อยู่กับเรามานาน
โอเคคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรหรอกอยากระลึกถึงน้องมันเฉยๆไม่อยากให้พวกแฟนๆลืมว่าครั้งหนึ่ง
เรามีสมาชิก
แก๊งกลัวผีก็มีน้องฟุกอยู่
อยู่นะ ใช่
ใครที่ว่าแฟนคลับคนไหนที่แบบมีสถานที่ดีๆนะครับขอที่แบบหลอนๆนะครับไม่ใช่แบบ เป็นตลกหรือแกล้งกันนะครับ
แบบหลอนๆเฮี้ยนๆเลย
เอาแบบหลอนๆเฮี้ยนๆใช่
เราขอประวัติด้วยนิดนึงว่าประวัติคือที่ไหนหรืออยู่ที่ไหนอะไรเงี้ย
บอกประวัติบอกอยู่ที่ไหนสถานที่ไหนถ้ามันเป็นไม่ใช่สถานที่ที่ต้องห้ามไปเนี่ยแล้วเราสามารถไปได้พวกเราจะพยายามไปกันครับ
ไปให้ครบทุกที่ที่แนะนำมาเลย
ใช่
แต่อย่าลืมก็ถ้าใครมีสินทรัพย์นิดหน่อยซึ่งไงก็ช่วยส่งดาวส่งของขวัญให้ช่องเราด้วยละกันอันนี้ถือว่าไปขอทุนละกันเพื่อทุนการเดินทางขอตรงๆนี่แหละ
โอเค
เนาะ
โอเค
โอเคสวัสดีครับ
อ่ะ
ครับ
โอเค